ทำไมหน้าบึ้งอ่ะหันหน้ามาสิ
นี่ค่ะ
โอเค
นี่นะคะ อยู่นี่นะ นะคะ อันนี้เป็นเครื่องสแกนนิ้วของ ไอเดียเทค นะคะ เป็นเครื่องสแกนนิ้วไว้สแกนนิ้วพนักงานค่ะ แล้วเราก็จะมาดึงข้อมูล เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันวันเด็ดวันดีวันรวยวันหวยออกและวันเงินเดือนออกนะคะ เข้าเมนูก่อน กดล็อกก่อนนะคะ ไปที่อันนี้เราใช้แบบ ยู เอส บี มันจะได้ทั้ง แลน และก็ทั้ง ยู เอส บี เลยนะคะ อันนี้ใช้ ยู เอส บี นะคะ เสียบ ยู เอส บี เข้าไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดไปที่ ยู เอส บี ได้เลย ดึงข้อมูลได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ดึงข้อมูลการบันทึกเวลาแล้วมันก็จะสำเร็จแค่นี้เองค่ะ ง่ายมากนะคะ ดึง ยู เอส บี ออกนะคะ ออกแล้วจบแล้วนะคะ โอเค ตกลง อ๋อ แค่นี้เองนะคะ แค่นี้ก็จะได้แบบว่าไปคิดเงินเดือนได้ง่ายๆแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ต่อค่ะ